สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับยาถ่ายพยาธินะครับชนิดกรอกครับอะเบนดาโซนครับ ตัวนี้ กำจัดพยาธิตัวแบนตัวกลมครับพยาธิตัวตืด ใช้ห้ามิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัวร้อยกิโลนะครับ แต่เวลากรอกนะครับ วัวมันจะคายออกมาเวลากรอกเข้าปากครับผมแนะนำให้ให้ใช้เกินไปสักหน่อย กรอกเกินไปสักหน่อยครับลูกวัว ลูกวัวตัวนี้ครับกรอกไปไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ผลออกมาครับขี้มันครับเมื่อกี้ครับสดๆร้อนๆครับ กรอกไปเมื่อวานประมาณห้าโมงเย็นครับ ตอนนี้บ่ายสามครับ อีกของอีกวันหนึ่งนะครับพยาธิตัวตืดครับ เต็มเลยครับ สำคัญนะครับการถ่ายพยาธินะครับ อะเบนดาโซนนะครับยากรอกนะครับ ลองดูในคลิปเก่าๆของผมได้ครับ การกรอกยาถ่ายพยาธิวัวเป็นยังไง อะเบนดาโซนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำยาถ่ายพยาธิตัวอื่นนะครับสวัสดีครับ